จำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ภาคทฤษฎีผมนำเสนอท่านไปเกี่ยวกับเรื่องโซ่เอาโซ่ไว้ก่อนโซ่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นยังไง ระหว่างการทำความสะอาดโดยการใช้สารตัวทำละลายแต่แนะนำว่าควรจะต้อง ถอดออกไป preventive maintenance ที่ shop เพราะว่าคุณบอกว่าถ้า ล้างตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อกระบวนการผลิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งจุดและที่แนะนำคือต้องแก้ไขทั้งเส้น เห็นอะไรไหมครับ การยืดตัวของโซ่โอเคไม่ยืดเกิน 5% แต่ถ้าจะให้ชัวร์คือต้องชี้วัด ต้องเอาเครื่องมือมาวัดแต่ตอนนี้พอจับไปปุ๊บก็รู้เลยว่าอะไรติดมา แค่รูปดูก็รู้แล้ว นี่คือข้อแรกที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข เอาเกี่ยวเลยก็ได้ครับ อย่างน้อยมันก็ไม่แกว่งอะนะทีนี้ดูอะไรอีก กฎหมายบอกหรือว่าผมบอกว่ามันจำเป็นต้องมี ทีนี้พอไปดูด้านบนครับ ลองดูด้านบนดูนะเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมครับแสดงว่าปั้นจั่นตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ค่อยมีเวลาที่จะบำรุงรักษา ข้อที่2คือควรจัดให้มีจุดจอดเครนหลังเลิกใช้งานแสดงว่าในการจอดเครนพอเลิกงานปุ๊บเครนสามารถจอดได้ทุกที่ณปัจจุบัน ตอนนี้คุณอบรมแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะจอดเครนไม่เป็นที่เป็นทางคุณจะต้องจัดหาตำแหน่งการจอดเครนพร้อมกับที่แขวน คนที่จะใช้ต้องผ่านการฝึกอบรมเท่านั้น หากยังไม่ผ่านการฝึกอบรมถามว่าใช้ได้ไหมถ้าตามกฎหมายจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้แต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณจะต้อง training เขาให้รู้วิธีการใช้ให้ได้ปกติโดยทั่วไปปั้นจั่นเนี่ยเวลากดขึ้นและกดลงเนี่ย limit switch มันจะตัด ก่อนที่ตะขอจะชนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกดดูว่ามันตัดไหมไอ้ลงไม่ตัด ไม่เป็นไรแต่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ต้องตัดมันตัดไหมตัดนะถ้าไม่ตัดรับผิดชอบร่วมผมนะเวลาคุณกดถ้าคุณไม่เคยใช้เครนกดยากไหมคุณไม่รู้เลยทิศทางไปทางไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขอย่างง่ายทำ nameplate ขึ้นมาแปะบน girder มันจะง่ายต่อผู้กดไหมแต่ทีนี้ปัญหาคือเวลาที่คุณ test load อะ span เนี่ยมันกว้าง ความกว้างของโรงงานมันกว้างเวลาคุณ test load เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะทดสอบ test load ที่600กิโลเนี่ย span มีโอกาสแอ่นตัวเดี๋ยวลองดูตัวอย่างขอคนที่เป็นพนักงานตำแหน่งขับเครนเดี๋ยวดูคนเคยกดประจำก่อนแล้วดูเวอร์ชั่นคนไม่เคยกดเอาดูเวอร์ชั่นคนเคยกดก่อนเชิญ อ๋อ ไม่เสมอไปที่คนไม่เคยกดเครนแล้วจะกดเครนแล้วมีปัญหาแต่ส่วนที่มีปัญหามักมองข้ามในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเช่นก่อนใช้งานเครนไม่เคยตรวจสอบเลยว่ามันทำงานได้หมดไหมทั้งฟังก์ชันตรวจชุดเบรกตรวจชุดเบรกตรวจยังไงเวลาคุณกดเครนเคลื่อนที่วิ่งยาวถอยหลังเนี่ย ถ้าคุณปล่อยมือแล้วถ้ามันเบรกไม่เกินไหลเกินกว่า1 เมตรถือว่าปกติแต่ถ้าคุณปล่อยมือไปแล้ว เครนมันยังไหลไปเรื่อย ผ้าเบรกคุณมีปัญหา limit switch ขึ้นลงตัดไหม คุณคงได้คำตอบกันไปแล้วว่า limit switch คุณมีหรือไม่มี ซึ่งผมไม่ได้บอกนะ ว่าต้องมีหรือไม่มีแต่ว่ากฎหมายบอกก็ต้องมีอย่างเครนของผมพร้อมไหม ขอดูหน่อยเชิญ มันยังไม่จบง่ายคุณจะต้องไปและกลับทีนี้ไปและกลับผมให้กลุ่มแต่ละกลุ่มสามารถ เลือกตัวแทนออกมาทำได้เห็นแล้วชิ้นงานมันนิ่งสั่งเอาลงครับ เอาลง ก่อนถึงพื้น4 นิ้วสั่งหยุดก่อน ระหว่างที่สั่งลงคุณต้องหมุน ก่อนถึงพื้น4 นิ้วสั่งหยุด หยุดปุ๊บ พอคุณบอยดูเสร็จแล้วเอาของลงช้าๆทำยังไง ยกเลิกการใช้ปั้นจั่น ก็ฝากไว้ด้วยเรื่องการ Preventive Maintenance ผมคิดว่าองค์กรของคุณเนี่ยน่าจะกำลังทำแผน Preventive Maintenance นะอย่าทำการโดยการเครื่องเสียแล้วค่อยซ่อม ควรที่จะทำป้องกันบำรุงรักษาก่อนที่จะเสีย